สวัสดีนะครับตำราว วันศุกร์นะครับที่ 26 นะครับ วิธีคิดคำนวณนะครับ 6 นะครับ บวกกัน 2 ครั้งนะครับ เท่ากับ 12 นะครับ บวกด้วย 7 นะครับ 12 นะครับ บวก 7 นะครับ เท่ากับ 9 นะครับ และ 0 นะครับ ส่วนการจับคู่นะครับ 7 นะครับ บวกกัน 2 ครั้งนะครับ บวกด้วย 1 นะครับ 7 บวก 7 เป็น 14 นะครับ บวก 1 นะครับ เป็น 15 นะครับ 6 แล้วก็ 7 นะครับ จับคู่ก็จะได้ 95 นะครับ 96 นะครับ 97 นะครับ 05 นะครับ 06 07 นะครับ มาที่ 95 นะครับ 59 นะครับ ต่อไปนะครับ1บวก1นะครับ เท่ากับ2นะครับ บวกด้วย5เท่ากับ7นะครับ และ7กับ8นะครับ5บวก5เท่ากับ10นะครับ บวก1นะครับ เป็น11นะครับ1นะครับ2นะครับ3นะครับ จับคู่นะครับ71นะครับ72 73นะครับ81 82 83นะครับ มาที่1771นะครับ ต่อมานะครับ7บวก7เป็น14นะครับ บวกด้วย0นะครับ ใส่4นะครับ กับ5นะครับ0บวกกัน2ครั้งนะครับ บวกด้วย1นะครับ เท่ากับ1นะครับ2และ3นะครับ จับคู่นะครับ41ครับ42นะครับ43 51นะครับ52 53นะครับ มาที่43นะครับผมตรงๆครับ ต่อไปนะครับ3บวก3นะครับ เท่ากับ6นะครับ บวกด้วย6เท่ากับ12นะครับ ใส่2และ3นะครับ6บวก6เป็น12นะครับ บวกด้วย1นะครับ เป็น13นะครับ ใส่3และก็4และก็5นะครับ จับคู่นะครับ2 3นะครับ2 4 2 5นะครับ3 3นะครับ3 4นะครับ3 5นะครับ มาที่2 4นะครับ แล้วก็4334นะครับ นี่นะครับ ครั้งล่าสุดนะครับ4บวก4เป็น8นะครับ8บวก4เป็น12นะครับได้2กับ3นะครับ ตัวจับนะครับ4บวก4เป็น8นะครับบวก1นะครับเท่ากับ9นะครับแล้วก็0แล้วก็1นะครับจับคู่จะได้29นะครับ20 21นะครับ39นะครับ30นะครับ31นะครับ วันศุกร์นะครับ ที่26นะครับกรกฎานะครับ เป็นเพียงแนวคิดการบวกเลขนะครับผม ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับไม่มีใครรู้นะครับว่า จะออกอะไรนะครับ